ขณะที่ฝั่งคนใกล้ชิดเนี่ยของทางโค้ชซิโก้เท่าที่ผมเช็คมานะครับบอกว่าทางตัวโค้ชซิโก้เองเนี่ยยังไม่ได้เคลียร์ใจกับบิ๊กอ๊อดนะครับอันนี้ผมเอามาเล่าเพราะไม่ได้รู้มากเป็นวงในวงนอกอะไรนะครับแค่ สวัสดีครับผมชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันอย่างแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับชุ ปรัชญาก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงประเด็นร้อนกันหน่อยนะครับในเรื่องของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับมีข่าวมาว่าทางพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยได้โทรไปเคลียร์ใจกันแล้วนะครับจากสาเหตุที่เคยมีปัญหาคาใจกันนะครับถ้าใครจำกันได้ตั้งแต่เมื่อตอนที่โค้ชซิโก้ได้คุมทีมชาติไทยนะครับสักประมาณ สี่ห้า ปีก่อนนะครับโดยเนื้อหาต้นทางของข่าวเนี่ยบอกว่าวงในนะครับเปิดเผยว่านายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับพลตำรวจเอกสมยศนะครับบิ๊กอ๊อดเนี่ยได้โทรไปเคลียร์ใจกับโค้ชซิโก้แล้วนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับเพื่อเคลียร์ปัญหาคาใจกันกับเรื่องที่เคยเกิดขึ้นสมัยคุมทีมชาติไทยนะครับซึ่งทุกอย่างออกมาด้วยดีนะครับก็ถ้าใครจำกันได้นะครับมันเคยเกิดวลีเด็ดอย่างที่ผมบอกไปใครไม่อายผมอายอะไรพวกนี้นะครับให้ผมงอมืองอเท้าวนแต่ในอาเซียนอะไรพวกนี้นะครับก็คือเคยสัมภาษณ์ไว้ตอนเมื่อช่วงสักมีนาคมปี สองห้าหกศูนย์ ประมาณ ห้า ปีก่อนนะครับแล้วก็ถัดจากประเด็นร้อนในวันนั้นเนี่ยโค้ชซิโก้ก็ประกาศลาออกไปนะครับก็ทำให้ กลายเป็นวลีเด็ดนะครับแล้วก็ยังวนเวียนเป็นวาทกรรมฟุตบอลไทยอยู่นะวันนี้เลยนะครับใครไม่อายผมอายนะครับที่ออกมาจากปากของบิ๊กอ๊อดที่เพิ่งมารับตำแหน่งใหม่ๆเมื่อคราวนั้นนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์แล้วก็แฟนๆสนใจอย่างมากเพราะว่าอย่างที่ทราบกันตอนนี้เนี่ยบอลไทยก็ผลงานไม่ค่อยดีด้วยนะครับมีข่าวนู่นนี่นั่นว่ามีแฟนบอลเชียร์ให้ปรับเปลี่ยนตัวกุนซือด้วยยังมีเสียงเชียร์ให้ทางโค้ชซิโก้เนี่ย comeback กลับมาก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับหลังจากที่ผลงานที่ผ่านมาของทีมชาติไทยมันดิ่งลงนั่นเองนะครับขณะที่ฝั่งคนใกล้ชิดเนี่ยของทางโค้ชซิโก้เท่าที่ผมเช็คมานะครับบอกว่าทางตัวโค้ชซิโก้เองเนี่ยยังไม่ได้เคลียร์ใจกับบิ๊กอ๊อดนะครับอันนี้ผมเอามาเล่าเพราะไม่ได้รู้มากเป็นวงในวงนอกอะไรนะครับแค่ได้ยินมาแบบนั้นแต่ผมตั้งข้อสังเกตว่าถ้าได้เคลียร์ใจกันจริงๆเนี่ยสมาคมลงข่าวเองก็ได้นะครับไม่ต้อง ให้วงในมาเล่าหรอกนะครับคือจุดเริ่มต้นเรื่องนี้จริงๆเนี่ยก็คือทางฝั่งสมาคมใช่ไหมครับคุณผู้ชมที่พลั้งเผลอพูดให้มันเกิดประเด็นขึ้นมานะครับถ้าเคลียร์ใจจริงๆผมว่าเป็นทางการไปดีกว่านะครับเรื่องนี้ผมว่าไม่น่าอายนะในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับมองว่าดีซะอีกนะครับได้จบจบวาทกรรมกันไปซึ่งก็ สรุปได้ว่าเรื่องจริงหรือไม่เนี่ยผมไม่ยืนยันนะครับเรื่องนี้นะครับแต่ข่าวต้นทางมันมีแค่โอ้แบบมันไม่มีเนื้อหาอะไรเลยนะครับมีเพียงว่าคนวงในบอกมาอย่างนั้นแล้วก็ผมก็ไม่ทราบจากคนใกล้ชิดของฝั่งโค้ชซิโก้ถึงว่าว่าเขาก็ปฏิเสธเรื่องนี้ว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะอะไรอย่างนี้นะครับก็รอดูแล้วก็ติดตามกันต่อไปว่ามันจริงไม่จริงอย่างไรนะครับก็น่าสนใจอย่างมากสำหรับข่าวนี้นะครับอ่ามาที่ ความเคลื่อนไหวของเมืองทองกันหน่อยครับผมเอามาฝากกันเล็กน้อยนะครับก็ล่าสุดนะครับมิโลวาน รายวัชเดินทางมาถึงแล้วนะครับเพจสโมสรเมืองทองก็เปิดเผยภาพให้เห็นนะครับโดยอดีตโค้ชทีมชาติไทยนี่ก็ใส่ชุดมาซะหล่อเลยนะฮะผมก็นึกว่าจะเปิดตัวกุนซือใหม่แต่เปล่านะครับ มานั่งผอ.เทคนิคกับอดีตลูกทีมเก่าอย่างโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้นะครับก็ทางรายวัชเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์แบบสั้นๆเกี่ยวกับงานผอ.เทคนิคนะครับเขาบอกว่าให้สัญญาว่าจะนำประสบการณ์ทำงานนะครับรวมถึงความทุ่มเทนะครับอย่างเต็มที่เพื่อให้สโมสรแห่งนี้กลับไปสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นอีกครั้งภายใต้การทำงานร่วมกับมาริโอแล้วก็แนวทางฟุตบอลของมาริโอครับก็ก็อาจจะเป็นคนที่ช่วย support มาริโออย่างเต็มที่นะครับเพราะมาริโอเองก็เป็นคนที่ request มาเลยครับอยากจะให้รายวัชเข้ามาเป็น backup ให้เขานะครับในการนั่งผอ.เทคนิคนั่นเองซึ่งก็รอดูว่าจะพลิกโฉมเมืองทองได้แค่ไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมกำลังวิกฤตนะครับเท่าที่เราเห็นกันเลยนะครับ นี่เท่ากับว่าช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะฮะรวมพลข่าวอดีตโค้ชทีมชาติไทยหรือเปล่านะครับเนี่ยมีข่าวพร้อมๆกันเลยนะครับทั้งเรื่องของโค้ชซิโก้นะครับที่บิ๊กอ๊อดโทรไปเคลียร์ใจนะครับหรือว่ารายวัชมารับงานกับเมืองทองอีกคนนึง อย่าลืมนะครับรอที่จะเป็นข่าวอยู่เหมือนกันครับนั่นก็คือโค้ชอากิระนิชิโนะนะครับมีภาพว่ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ออกกำลังกายอยู่แถวอโศกด้วยนะ <laughs> ไม่รู้ว่ารอดีลอะไรหรือเปล่านะครับงานนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับแฟนฟุตบอลไทยนะครับอ่ะถือว่ามีอะไรให้ติดตามกันตลอดนะครับสำหรับบอลไทยในช่วงนี้ผมก็นำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องผมเองนะครับชุปรัชญานะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ